ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่กษัตริย์วิเซริสที่หนึ่งแห่งตระกูลทาเกเรียนได้ประสบกับปัญหาครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพระองค์ ซึ่งมันก็คือการขาดโอรสในการสืบทอดบัลลังก์นั่นเอง พระองค์เลยมีความจำเป็นครับ จะต้องแต่งงานใหม่กับสาวที่คู่ควร เพื่อให้กำเนิดเป็นทายาทสืบต่อราชวงศ์ต่อไปทว่าการเลือกคู่ครองของกษัตริย์ในครั้งนี้ บอกเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องคิดไต่ตองหลาย ๆ ด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านสายเลือดของตระกูลมังกร ความสัมพันธ์กับอาณาจักรข้างเคียงครับ รวมไปถึงความต้องการของคนในสภาย่อย ทว่าสุดท้ายแล้วนั้นกษัตริย์วิสริตก็ตั้งใจจะเลือกชายาของพระองค์ครับ ตามประสงค์ของตัวเอง โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้น โดยได้เลือกให้อาลิแซน ลูกสาวคนโตของลอร์ดออตโต้มือขวาคนสนิทของพระองค์เองนั่นแหละครับ ที่จะเป็นพระชายาคนต่อไป ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนการของมือขวาทุกๆอย่าง บอกเลยครับว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ของกษัตริย์วิสริตมันกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของตระกูลมังกรนี้ไปตลอดกาลก็มันแน่สิครับ เล่นเอาเพื่อนลูกมาทำเมียขนาดนี้ มีหวังครับได้ยุ่งกันเป็นแน่ สวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง เอช บี โอ Go อย่างเรื่อง House of the Dragon มหาศึกชิงบัลลังก์ตระกูลมังกรใน อี พี ที่ สาม กันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณามาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ สมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาเลยครับที่ แอดไลน์ แอท มอร์เบิล แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่เรือของลูกน้องตระกูลวาเลเรียนกำลังมอดไหม้จากคนเลี้ยงปูครับที่ทำร้ายพวกเขาที่มันก็ได้สร้างความโกรธแค้นให้กับลอร์ดคอลิสเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวของลอร์ดเองเป็นคนดูแลน่านน้ำแห่งนี้ ซึ่งหัวหน้าของคนเลี้ยงปูพวกนี้ครับก็ถูกเรียกกันว่าเจ้าชายเดฮาแต่แล้วครับก็ได้มีมังกรตัวหนึ่งบินมาที่น่านน้ำแห่งนี้ เพื่อมาช่วยในการทำศึก ซึ่งคนที่มาจัดการกับพวกมันก็คือเจ้าชายเดมอน ที่ผนึกกำลังรวมกับลอร์ดคอลิสครับเข้าต่อกรกับพวกคนเลี้ยงปูพวกนี้หลังจากที่ลอร์ดคอลิสได้มาขอความช่วยเหลือจากเขาใน อี พี ที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามังกรของเดมอนนั้นเผาคนเลี้ยงปูไปเป็นจำนวนมาก จนพวกมันครับรีบถอยทัพกลับเข้าถ้ำไป เดมอนในตอนนั้นเลยตะโกนให้เจ้าชายเดฮาออกไปประจันหน้ากับเขาในตอนนี้ และเดมอนก็ได้บอกว่าจะจับตัวเดฮาครับให้กับปูของมันได้กินทว่าพวกกลุ่มคนเลี้ยงปูพวกนี้ครับก็เอาแต่หลบอยู่ในถ้ำไม่ยอมออกไปไหนมาไหนเลย จนเดมอนเองก็พลาดท่าโดนธนูยิงใส่แบบเต็มๆย้อนกลับมาที่วังในตอนนี้สองปีได้ผ่านไปไวเหมือนโกหก พระราชาที่ได้แต่งงานกับอลิแซนได้ให้กำเนิดเป็นโอรสคนแรกของพระองค์ออกมาครับที่มีชื่อว่าเอกอนเรียกได้ว่าทุกคนนั้นต่างเอ็นดูพระโอรสคนนี้เป็นอย่างมาก และคิดว่าเด็กคนนี้ครับคือกษัตริย์คนต่อไป เหลือแค่พระราชาครับแต่งตั้งเขาให้เป็นรัชทายาทซึ่งมันก็เป็นหน้าที่หลักของมือขวาของพระราชาที่จะต้องให้พระองค์รับเปลี่ยนรัชทายาทในการสืบต่อบัลลังก์ให้ได้ในตอนนั้นเองครับสภาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไทแลนด์ก็ได้แจ้งข่าวด่วนจากหมู่เกาะสเตปสโตนให้แก่พระราชาได้ฟังที่ว่าคนเลี้ยงปูปิดหน้าน้ำตรงนั้นไม่หมดแล้วซึ่งปัญหาใหญ่มากครับแต่พระราชากลับไม่สนใจเรียกได้ว่าพระองค์ในตอนนี้เอาแต่ยินดีกับโอรสของพระองค์ซึ่งพระราชาก็เตรียมตัวให้ทุกคนนั้นไปเทศกาลออกล่าสัตว์ด้วยกันครับซึ่งไทแลนด์เองก็แต่แจ้งข่าวจากหมู่เกาะในตอนนี้ว่ากองทัพของชาววาเลเรียนนั้นกำลังเสียคนไปค่อนข้างมากและเดมอนเองก็เริ่มกดดันไพร่พลมากขึ้นไทแลนด์จึงอยากให้ทางราชสำนักครับเข้าช่วยเหลือในศึกครั้งนี้ด้วยแต่มือขวาของพระราชาก็ได้บอกว่าลอร์ดคอลิสกับเดมอนนั้นร่วมมือกันก่อสงครามโดยที่ตัวของกษัตริย์ไม่ได้เห็นชอบเลยสักนิดหากเข้าไปในตอนนี้ครับทั้งที่มีสงครามกันมาแล้วถึงสามปีเต็มๆมันจะทำให้ราชสำนักดูอ่อนแอลงซึ่งตัวของพระราชาตอนนี้ก็ไม่ค่อยสนใจสงครามสักเท่าไหร่เขาสนเพียงแต่ว่าเรนิล่าครับหายไปไหนกันแน่เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาออกล่าสัตว์กันแล้วซึ่งภาพครับก็ได้ตัดมาที่เรนิล่าเธอได้มานั่งอ่านหนังสือเงียบๆที่ใต้ต้นไม้พร้อมกับให้คนมาดีดเครื่องดนตรีร้องเพลงข้างๆกายเธออาลิแซนได้เดินออกมาหาเรนิล่าทั้งๆที่ในตอนนี้อาลิแซนกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ครับซึ่งตัวของนางเอกนั้นไม่อยากคุยกับอาลิแซนเพื่อนเก่าของเธอเลยแม้แต่น้อยแต่อาลิแซนครับก็มาตามนางเอกออกไปล่าสัตว์ด้วยกันซึ่งเจ้าหญิงเองครับก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไปจะอยู่อ่านหนังสือที่นี่ก่อนละกันมันก็เลยทำให้ในตอนนั้นครับอาลิแซนเริ่มวางอำนาจที่อยู่เหนือกว่าเรนิล่าไล่คนร้องเพลงทั้งหมดนั้นออกไปในทันทีเรียกได้ว่าเรนิล่าครับไม่ชอบที่อาลิแซนขึ้นกลายเป็นราชินีคนนี้เลยนางเอกคิดในใจอยู่ตลอดครับว่าเธอถูกเพื่อนรักหักหลังมาซึ่งตัวของเจ้าหญิงนั้นก็เดินหนีไปตามคำสั่งของพระราชาโดยไม่ชายตามองอาลิแซนเลยแม้แต่น้อยก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับทุกคนต่างอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันบนรถม้ามุ่งหน้าไปสู่ผืนป่าครับเพื่อทำการออกล่าสัตว์ซึ่งเรนิล่าเนี่ยไม่ได้สนใจวิธีการล่าสัตว์เลยแม้แต่น้อยมันก็เลยทำให้เธอครับมีปากเสียงกับพระราชาเข้าจนได้และเมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายที่พิธีล่าสัตว์ครับทุกคนต่างร่วมยินดีกับเอกอนพระโอรสคนใหม่ของพระองค์นี่ก็เลยยิ่งตอกย้ำให้เรนิล่านั้นรู้สึกไม่ดีมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกที่ทุกคนนั้นเมินเฉยต่อเธอครับถ้าเหมือนกับว่าเธอนั้นเป็นเพียงแค่อากาศธาตุไม่มีตัวตนเรนิล่าเข้ามาในห้องแต่งตัวครับที่มีคนเอาแต่พูดคุยกันเรื่องของหมู่เกาะสเตปสโตนที่ว่ามีเจ้าหญิงครับที่มีชื่อว่าโจฮันนาถูกลักพาตัวไปและจะถูกขายในนครเสรีครับซึ่งเมื่อเรนิล่าได้เข้าไปร่วมวงคุยด้วยเนี่ยทุกคนก็ต่างเหมือนจะไม่พอใจครับที่นางเอกแย่งตำแหน่งรัชทายาทมาจากเดมอนแถมเขายังก่อความวุ่นวายอีกด้วยโดยการทำสงครามโดยไม่รับอนุญาตเลยแม้แต่น้อยเรนิล่าก็เลยแซะท่านหญิงไปครับที่ปากมากวันๆเธอคนนี้ครับเอาแต่นั่งกินเค้กอย่างสบายใจ แต่มาทำปากดีใส่เธอแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องเรนิร่าครับเดินหนีออกมาข้างนอกแล้วลอร์ดเจสันก็ได้เดินเข้ามาทักทายเธอซึ่งฝาแฝดของลอร์ดผู้นี้ก็คือไทแลนด์ครับที่มาทำงานในสภาซึ่งเขาก็ถูกวางตัวให้เป็นสามีของเรนิล่าแต่ก็ดูเหมือนว่านางเอกของเราครับไม่ค่อยพอใจในตัวเขาสักเท่าไหร่เรนิล่าจึงเข้ามาต่อว่าพระราชาชุดใหญ่ครับว่าพระองค์มองเธอเป็นเพียงแค่รางวัลที่ยกให้แก่ตระกูลใหญ่เท่านั้นซึ่งพระองค์ก็มองว่ามันเหมาะสมกับตัวเธอเองแล้วแต่เธอนั้นยังคงไม่ต้องการครับจะแต่งงานในตอนนี้ในขณะที่พระราชาก็เร่งรัดครับบอกว่ามันเป็นหน้าที่บ้างและเป็นธรรมเนียมของชาวเราแต่ในตอนนั้นมือขวาก็ได้เข้ามาขัดการสนทนาแล้วก็บอกกับพวกเขาว่ามีกวางตัวขาวครับเจ้าป่าคิงวูดเป็นมงคลแก่วันเกิดของเจ้าชายเอกอนเรนิล่าจึงควบม้าออกไปครับโดยมีองครักษ์ตามไปด้วยโดยเธอได้เล่าให้กับองครักษ์ได้ฟังว่าพ่อของเธอนั้นพยายามจะขายเธอให้กับลอร์ดเจสันเพราะว่าความจริงแล้วเธอถูกแต่งตั้งมาเป็นรัชทายาทเพราะจะให้ยกสถานะของลอร์ดคนหนึ่งก็เพียงเท่านั้นซึ่งองครักษ์ก็ได้บอกว่าให้เขาไปสังหารลอร์ดคนนั้นเลยดีไหมแบบว่าคิดติดตลกอะไรแบบนั้นซึ่งมันก็เลยทำให้เจ้าหญิงครับยิ้มออกมาบ้างเธอจึงชวนองครักษ์เข้าป่าคิงวูดไปขี่ม้าคุยกันคือเรนิล่าค่อนข้างอิจฉาเขาครับที่องครักษ์คนนี้มีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตการแต่งงานของตนได้ในขณะที่เธอนั้นเป็นเพียงแค่เจ้าหญิงที่ไร้ซึ่งเขี้ยวเล็บเพียงเพราะว่าเกิดมาไม่ได้เป็นผู้ชายแต่องครักษ์ก็ได้บอกกับเธอไปว่าคนยากจนแบบเขาได้ดีครับก็เพราะว่าเรนิล่าแต่งตั้งให้เขามาเป็นองครักษ์นี่แหละซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอเองก็มีเขี้ยวเล็บอยู่เหมือนกันพระราชาได้เข้ามาที่ป่าคิงวูดเพื่อเตรียมล่ากวางขาวซึ่งไอ้กวางตัวนี้ครับเป็นอะไรที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆแถมมันยังเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์อีกด้วยทุกคนก็เลยคิดว่าการที่กวางขาวมามันเป็นเหมือนกับการบอกเป็นนัยๆครับว่าให้พระโอรสของพระองค์สืบต่อบัลลังก์นั่นเองลอร์ดเจสันได้เข้ามามอบกริชให้แก่พระราชาไปล่ากวางขาวในวันนี้เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้าชายเอกอนครับซึ่งการกระทำของเขาในครั้งนี้ก็เป็นการบอกไปนัยๆอีกครั้งแล้วล่ะครับว่ามันจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งถ้าหากว่าเขาได้สมรสกับเรนิล่าและถ้าเรนิล่าไปอยู่กับเขาครับเธอจะไม่ถูกด้อยค่าที่เสียตำแหน่งในครั้งนี้ไปซึ่งพระราชาก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เอกอนมาเป็นรัชทายาทเพราะว่าตนได้เลือกเรนิล่าแล้วรวมไปถึงลอร์ดของเก้าอาณาจักรก็เคารพในการตัดสินใจของเขาซึ่งมือขวาของพระราชาก็ได้เดินเข้ามาถามเรื่องคิดยังไงครับกับคำขอของเจสันบ้างพระราชาก็เลยตอบกลับไปว่าเขาคนนี้นั้นจองหองและตัวราชาเองไม่อยากออกคำสั่งกับเรนิล่าครับเพราะว่าพระองค์นั้นอยากให้นางมีความสุขซึ่งมือขวาก็แนะนำว่ามีอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมกับเรนิล่ามากๆซึ่งนั่นเลยก็คือเจ้าชายเอกอนนั่นเองเป็นการดองกันในครอบครัวอะไรแบบนั้นซึ่งพระราชาก็เลยตอบกลับมือขวาไปว่าวันนี้ครับเขามาล่าสัตว์ไม่ได้มาเพื่อการเมืองบ้าบออะไรนี่เดี๋ยวเอาไว้คุยกันทีหลังก็ได้เรียกได้ว่าพระราชาครับถูกกดดันจนเครียดเลยเขาดื่มไวน์ไปมากมายครับและก็ได้ตัดพ้อว่าเขาเป็นถึงกษัตริย์แต่กลับไม่มีอำนาจกับลูกสาวของตนเลยสักนิดซึ่งสภาคนหนึ่งก็เลยเสนอความเห็นอะไรบางอย่างให้แก่พระองค์ไป ซึ่งเขาก็เดาว่าสภาคนนี้ครับอยากจะให้เรนิล่านั้นเป็นดองกับลูกของเขาที่เป็นถึงอัศวินผู้แข็งแกร่งที่สุดในเจ็ดอาณาจักรแต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยเขาเสนอว่าคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือลูกชายของลอร์ดโคลิสที่มีชื่อว่าเซอร์เลนอร์เพราะว่าเขาสืบเชื้อสายมาจากวาเลเรียนบริสุทธิ์ครับจะเป็นการสมรสระหว่างตระกูลมังกรด้วยกันและการสมรสในครั้งนี้จะทำให้ลอร์ดคอลิสลดความขุ่นเคืองกับราชสำนักลงไปได้อย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นครับจะต้องภาวนาให้เซอร์เลนอร์นั้นรอดตายจากการสู้รบในเกาะสเตปสโตนมาเสียก่อนตัดภาพมาที่เรนิล่ากันต่อครับองครักษ์ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับไปที่ค่ายได้แล้วซึ่งนางเอกก็ได้ถามกับองครักษ์ไปว่าดินแดนจะยอมรับเธอในฐานะราชินีคนใหม่หรือเปล่าซึ่งเขาก็ตอบไปว่าพวกเขาครับไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับทว่าในตอนนั้นเองม้าของพวกเขาครับก็ส่งเสียงแปลกๆออกมาองครักษ์ก็เลยตามไปดูปรากฏว่านั่นคือหมูป่าที่ดุร้ายและมันมีเป้าหมายจะทำร้ายเจ้าหญิงให้ได้ครับจนเธอเองก็แทงมันเข้าไปด้วยความโกรธจนหมูป่าตัวนี้ครับก็ตายจากไปอย่างน่าอนาถอาริแซนได้เดินมาคุยกับพระราชาว่าเขามีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าทำไมเห็นช่วงนี้พระองค์ดูเครียดๆแปลกๆซึ่งพระราชาก็ได้บอกว่าเขาแต่งตั้งเรนิล่าเพื่อปกป้องดินแดนจากเดมอนและการแต่งตั้งในครั้งนั้นก็เป็นการแต่งตั้งเพราะว่าความรักเพราะตัวของกษัตริย์เองก็มีความฝันว่ามีทารกชายสวมมงกุฎผู้พิชิตพระราชาก็เลยมีความต้องการให้แม่ของเรนิล่านั้นตั้งท้องพระโอรสออกมาแต่นั่นก็ทำให้เธอนั้นต้องตายจากไปและคิดว่าการแต่งตั้งเรนิล่าเป็นทายาทครับจะแก้ไขทุกเรื่องได้เพราะว่าเขาตอนนั้นครับไม่เคยคิดถึงเรื่องงานแต่งงานใหม่เลยและจะมีลูกชายออกมาแบบนี้ซึ่งเช้าวันต่อมาครับเหล่าทหารก็จับกวางตัวโตมาได้แต่มันก็ไม่ใช่กวางขาวเจ้าป่าแต่อย่างใดลอร์ดเจสันครับจึงเอากริชที่เขามอบให้กับพระองค์เนี่ยเป็นคนสังหารกวางตัวนั้นแต่มันกลับดันไม่ตายพระองค์เลยต้องแทงซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้หลายๆคนได้รู้ว่าพระราชาคนนี้เริ่มอ่อนแอลงไม่มีความหาญกล้าแต่อย่างใดมีคนจับกวางมาให้ครับและตัวเขาก็มีหน้าที่ในการแทงมันให้ตายก็เพียงเท่านั้นราวกับหุ่นเชิดตัวหนึ่งในขณะที่เรนิล่าก็ยืนมองที่ริมหน้าผากวางขาวเจ้าป่าตัวนั้นครับก็เดินเข้ามาหาเธออย่างง่ายดายซึ่งนางเอกก็ห้ามให้องครักษ์ฆ่ามันนะครับเรนิล่ากลับมาที่ค่ายพร้อมกับลากหมูป่ากลับมาด้วยซึ่งเธอก็อยู่ในสภาพที่โชกเลือดตามตัวทุกสายตานั้นจับจ้องไปที่เธอครับซึ่งเมื่อกลับมาที่วังมือขวาของพระราชาก็ได้มาหาอาริแซนผู้เป็นลูกสาวเขาบอกว่าลูกชายของอาริแซนนั้นจะเป็นอนาคตของดินแดนเอกอนครับเกิดมาเพื่อปกครองเจ็ดราชอาณาจักรซึ่งมือขวาก็หวังว่าพระราชาเนี่ยควรจะแต่งตั้งให้เขาเป็นรัชทายาทเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงทั่วทั้งแผ่นดินครับจะสรรเสริญเขาแน่นอนสิครับว่าอาริแซนก็อยากให้ลูกของตนนั้นเป็นรัชทายาทเหมือนกันซึ่งเธอก็บอกว่าทุกคนปฏิญาณว่าจะภักดีต่อนางแต่ว่านั่นก็เป็นก่อนที่เธอจะเกิดโอรสนามว่าเอกอนซึ่งอาริแซนก็บอกว่าเรนิล่าครับจะเป็นราชินีที่ดีอย่างแน่นอนแต่มือขวากลับไม่คิดงั้นสิครับเรนิล่าเป็นผู้หญิงไม่คู่ควรกับบัลลังก์เหล็กหรอกอาริแซนในตอนนี้ก็มีหน้าที่ครับต้องเลี้ยงลูกตัวเองให้ดีเพื่อไปแย่งสิทธิ์ในการขึ้นครองบัลลังก์จากพี่สาวให้ได้ซึ่งพ่อแท้ๆของอาริแซนก็ชักจูงว่าเอกอนครับถูกปล้นสิทธิ์ไปต่างหากถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับให้เขาสืบต่อบัลลังก์ตามประเพณี นั่นครับจะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎของเทพ ยังไงเอกอนคนนี้ก็ต้องขึ้นเป็นกษัตริย์ และให้ตัวอาลิแซนครับไปโน้มน้าวกษัตริย์ให้ได้ ซึ่งเธอครับก็มาคุยกับพระราชาผู้เป็นสามี โดยเธอได้อ่านจดหมายของเวมอน น้องชายของลอร์ดคอลิสที่รบกันอยู่กับคนเลี้ยงปูที่หมู่เกาะสเตปสโตน ซึ่งมันก็มีความบอกว่าลอร์ดคอลิสกับเจ้าชายเดมอนในตอนนี้กำลังจะแพ้สงครามอย่างยับเยิน นี่เป็นสารขอความช่วยเหลือจากราชสำนักครับ แต่พระราชานั้นไม่ให้ความช่วยเหลือ เพราะคิดว่าสงครามนี้เป็นตัวปัญหาของสองคนนั้น ถ้าหากให้ความช่วยเหลือพวกนั้นไปแล้วล่ะก็ ผู้คนครับจะพูดถึงกษัตริย์เป็นอย่างไร อลิแซนจึงถามย้ำกับพระราชาไปว่า แล้วแบบไหนจะดีต่อดินแดนกันล่ะ ระหว่างให้คนเลี้ยงปูนั้นเฟื่องฟู หรือให้พวกมันนั้นถูกกำราบลง ได้ยินแบบนั้นครับ พระราชาจึงได้สติ รีบส่งทหารไปช่วยพวกนั้นทำศึกในทันที เรนิล่ากลับเข้ามาในสภาครับ เธอมีปากเสียงกับพ่ออีกครั้ง เพราะว่าไม่ต้องการจะแต่งงานกับลอร์ดเจสันอะไรนั่น แต่พระราชากลับไม่เข้าใจทำไมเรนิล่าต้องต่อต้านเขาทุกเรื่องด้วย ซึ่งเธอก็บอกพ่อไปตามตรงนะครับ ว่าพ่อตั้งใจจะแทนที่เธอ โดยลูกชายของอาลิแซนใช่ไหมล่ะ เพราะว่าพระองค์น่ะอยากได้โอรสมาโดยตลอด และตอนนี้พระองค์ก็ได้ลูกชายสมใจแล้ว เรนิล่าคงหมดประโยชน์สำหรับเขาแล้วล่ะครับ ก่อนที่พระราชาจะบอกกับเรนิล่าไปว่า เธอเองนั้นกำลังเข้าใจผิด การแต่งงานของเธอครับเป็นการเสริมสร้างพันธมิตรให้แข็งแกร่ง และเขาไม่ได้พยายามจะหาใครมาแทนที่นางเลย แต่เห็นว่า สองสาม ปีมานี้ครับ เรนิล่าเกิดความโดดเดี่ยว อ้างว้างและโกรธเกรี้ยว พอเพียงอยากเห็นแค่เรนิล่ามีความสุขก็แค่นั้น เรนิล่าจึงตะคอกผู้เป็นพ่อไปว่า ถ้ามันเป็นการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์แล้วล่ะก็ทำไมคุณพ่อในตอนนั้นครับ ถึงไม่แต่งงานกับลูกสาวของลอร์ดคอลิสไปแล้วล่ะ มาแต่งกับอาลิแซนทำเพื่อ ซึ่งพระราชาได้ยินแบบนั้นก็เลยจุกเต็มอก และบอกกับเรนิล่ากลับไปว่ายังไงเธอนั้นก็ต้องแต่งงานเพื่อเพิ่มพูนทายาทครับ ส่วนคู่ครองนั้นเธอก็เลือกตามใจเธอต้องการได้เลย เพราะพระราชาได้บอกว่าเธอสาบานตนต่อหน้าแม่เรนิล่าแล้ว ไม่ว่ายังไงครับ จะไม่ให้ใครมาแทนที่เธอได้อย่างแน่นอน แล้วเรนิล่าก็เดินออกไปจากสภาไป ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของเกาะสเตปโตนกันบ้างครับ ลอร์ดคอลิสได้มาหารือกับเลนอร์เพื่อวางแผนศึกกันต่อ โดยต้องทำยังไงก็ได้ ให้พวกคนเลี้ยงปูครับออกมาจากถ้ำนั้นให้ได้ ก็เลยจำเป็นต้องหาเหยื่อล่อพวกมันออกมาครับ ซึ่งเวมอนญาติของคอลิสก็ได้บอกว่าสงครามในครั้งนี้ใกล้จะพ่ายแพ้เพราะว่าเดมอนแท้ๆเลยครับ ซึ่งเมื่อลอร์ดคอลิสได้ยินแบบนั้นก็เลยเกิดความโกรธขึ้นมา ในตอนนั้นเองครับเดมอนได้เดินเข้ามาพร้อมกับทหารของพระราชาที่ได้ส่งสารมาหาเขา ทันทีที่เดมอนได้อ่านจดหมายที่ว่านั้น เขาได้โกรธจัดและทุบตีทหารคนนั้นของกษัตริย์อย่างโหดเหี้ยม คือในสารได้บอกว่าครับ พระราชาสั่งเรือรบพร้อมกับทหาร สองพัน คน ไปร่วมรบที่เกาะสเตปสโตนแล้ว แม้เวลาจะทำให้เราห่างเหินกันครับ แต่เจ้าจงรู้ไปว่าเขาไม่อยากเห็นเดมอนล้มเหลวในเส้นทางนั้น และตัวกษัตริย์ก็หวังว่าการช่วยเหลือของเขาในครั้งนี้จะนำมาซึ่งชัยชนะของเดมอน ก่อนที่ตัวของเดมอนนั้นจะพายเรือมาที่หมู่เกาะสเตปสโตนที่เต็มไปด้วยศพนับพันนับหมื่น และยกธงขาวครับแสร้งทำว่าเป็นยอมแพ้อะไรแบบนั้น ในตอนนั้นก็มีทหารพรรคพวกของเจ้าชายเดฮา ก็เตรียมยิงธนูใส่เดมอนด้วยเหมือนกันแต่เดมอนเองก็คุกเข่าลงไปต่อหน้าต่อตาให้กับเจ้าชายเดฮาครับโดยที่เขาเองก็หารู้ไม่ว่าการยอมแพ้ในครั้งนี้ของเดมอนมันเป็นเพียงแค่แผนการเดมอนได้เอามีดที่เตรียมมาครับฟันไปที่ทหารของคนเลี้ยงปูอย่างบ้าคลั่งแล้วเขาก็ต้องหลบลูกธนูนับร้อยครับที่ยิงมาใส่เขาเพื่อล่อให้ทหารเดฮานั้นออกมาจากถ้ำให้ได้มากที่สุดแต่เดมอนเองก็พลาดท่าเหมือนกันถูกลูกธนูยิงเข้าแบบเต็มๆจนเขาล้มลงไปนอนด้วยความเจ็บปวดในตอนนั้นครับทหารทุกนายก็วิ่งมาจากถ้ำวิ่งตรงไปหาเดมอนซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับทหารของวาเลเรียนและก็มังกรได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลามังกรได้พ่นไฟคลอกไปที่ทหารของเดฮาตายไปมากมายแล้วทั้งสองฝ่ายครับก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดในตอนนี้ก็เลยเหลือเพียงเจ้าชายเดฮาที่เดินกลับเข้าถ้ำไปและเดมอนครับก็ตามเข้าไปจนสามารถสังหารกับเจ้าชายได้ในที่สุดนี่ก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับว่าศึกสงครามระหว่างพวกเขากับเกาะเซปสโตนนั้นอาจจะถึงคราวที่ต้องยุติอย่างเป็นทางการกันแล้วโดยต้องยกเครดิตให้กับเดมอนแบบเต็มๆครับที่แสดงถึงความกล้าหาญได้มากถึงขนาดนี้ทว่าชะตากรรมของพวกเหล่าตระกูลมังกรในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปศึกไร่รำระหว่างมังกรเองจะเข้ามาใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าเราคนดูครับคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน House of the Dragon อี พี ต่อไป อี พี ที่สี่ครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของตำแหน่งของรัชทายาทที่กำลังเป็นปัญหาถกเถียงสำหรับทุกคนในตอนนี้ว่ามันควรจะเป็นของเจ้าหญิงเรนิล่ารัชทายาทอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หรือว่าจะเป็นเจ้าชายเอกอนครับพระโอรสคนใหม่ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกบอกเลยว่าความขัดแย้งในครั้งนี้มันก็จะเป็นชนวนสำคัญครับต่อการเกิดสงครามระหว่างตระกูลมังกรด้วยกันเองซึ่งในตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นภาพนะครับว่ามันจะเลวร้ายสักแค่ไหนกันเชียวแต่ถ้าทุกคนลองคิดกันดีๆเมื่อเวลาได้ผ่านไปสักยี่สิบปีครับเรนิล่าได้เข้าสู่ช่วงป้าวัยกลางคนในขณะที่เอกอนก็หนุ่มแน่นเต็มที่ครับแล้วกษัตริย์ตอนนั้นก็น่าจะตุยไปแล้วหรือเปล่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถูกกดอำนาจเป็นแน่นี่ยังไม่รวมถึงว่าในอนาคตครับลูกในท้องของอลิแซนคนต่อๆไปจะเกิดมาเป็นชายอีกหรือเปล่าถ้ามันเป็นจริงบอกได้เลยว่าความเป็นอยู่ของเรนิล่าน่าเป็นห่วงมากๆศึกไร่รำมังกรที่ใครก็ต่างเฝ้ารอคอยครับเราอาจจะได้เห็นมันเร็วมากขึ้นก็ได้และถ้าสังเกตกันดีๆครับการที่เรื่องราวมันบานปลายถึงขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามือขวาของกษัตริย์เพียงแค่คนเดียวที่ดูผิวเผินครับเขาคนนี้รับคำสั่งจากพระราชาแต่ไปไปมาทุกการตัดสินใจของพระองค์นั้นถ้าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างเลยบอกเลยว่าความชิบหายนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่ามือขวาของเขาเพียงแค่คนเดียวทีนี้เราคนดูครับก็ต้องมาติดตามชมกันต่อแล้วแหละว่าจุดจบของตระกูลมังกรทาเกเรียนจะสิ้นสุดลงอย่างไรที่ได้ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่ อี พี ต่อไปมาลงเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยและสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป มากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงๆครับสำหรับใครชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายกับการมีโฆษณามาคั่นอยู่ตลอดเลย แอดมินขอแนะนำครับ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง เมื่อสมัครแล้วครับ โฆษณา YouTube ที่คอยกวนใจตลอดเวลาของเราเนี่ยจะไม่มีอีกต่อไป ทำจอเล็กปิดหน้าจอตอนฟังเพลงก็ได้ แถมใครที่ติดโปรเดิมอยู่ก็สามารถมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ ใครสนใจสมัครเนี่ยคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอ แอด Morble ร้านนี้แอดมินเขาเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย ยังไงก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ